I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสาก็จะมารีวิวความจึ้งของการทำหน้าอกที่ Dreamclinicth นะคะ ก็ตัวนี้เลือกเป็น Motiva Joy นะคะ เพราะว่า Motiva Joy เนี่ยเขาก็จะให้ความเป็นหยดน้ำความหย่อนคล้อยที่เหมือนแบบธรรมชาตินะคะไซส์ของสาเนี่ยก็จะเป็นไซส์ สามร้อยสามสิบ แล้วก็ สามร้อยยี่สิบ นะคะ เพราะว่าสองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะมันแล้วแต่ว่าร่างกายเราเป็นแบบไหนคุณหมอก็จะมีการวัดให้ก่อน ส่วนของสานะคะก็จะเป็นความพุ่งที่แบบ ฟูค่ะ ของเขามีสีความพุ่งเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนทำไมสาถึงเลือก Dreamclinicth ก็เพราะว่าสาได้ไปดู YouTube อะค่ะ สาเห็นน้องเปเปอร์รีวิวทำนมที่ Dreamclinicth เหมือนกัน น้องเขาเป็นสาว trans แล้วก็ตัวผอมเนื้อน้อย สาก็เลยเห็นว่า เฮ้ย ตัวผอมก็เสริมหน้าอกได้หรอ มันมันจะดูไม่เป็นบล็อกหรอ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้สาตัดสินใจนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคของคุณหมอที่ใช้นะคะ เทคนิคของคุณหมอก็จะมีแบบเฮ้ยมีแบบฉีดไขมันด้วย เพื่อที่จะให้หน้าอกเราอ่ะไม่เห็นเป็นกระดูก แล้วก็ให้มันดู slope อะค่ะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคใช้กรวยเพื่อที่จะให้แผลมันดูเล็กมากๆเลยค่ะ แล้วก็อาการบวมช้ำก็น้อยมากๆเลย เทคนิคหนึ่งก็จะเป็นเทคนิคส่องกล้องนะคะ เพราะว่าส่องกล้องเนี่ยก็เหมือนกันเลยก็คือทำให้อาการบวมช้ำน้อยแล้วก็ผ่าตัดง่ายค่ะ วันแรกหลังทำรู้สึกยังไงเจ็บไหมก็เออจริงๆไม่เจ็บเลยนะ มันตึงมากกว่าทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราไม่มีหน้าอกใช่ไหมเราเสริมอะไรเข้าไปแล้ว เรายังไม่ชินอะแล้วเรารู้สึกแบบตึงมากๆประมาณสี่ห้าวันความตึงก็จะหาย แล้วก็วันที่เจ็ดนี่ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบอยากทำก็อยากให้เผื่อเวลาไว้สักอาทิตย์หนึ่งจะดีมากๆเลยอ๋อสาลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สาตัดสินใจมาทำที่ Dreamclinicth ก็คือด้วยด้วยคุณหมอด้วยคุณหมอเขานี่ติดหนึ่งในห้าเป็น surgery ด้านนี้โดยเฉพาะอะค่ะ ก็รู้สึกแบบมั่นใจขึ้นค่ะ รูปร่างแบบมีสัดส่วนมากขึ้นเนาะแต่ก่อนมันก็จะแบนไปเลย ตอนนี้ก็จะมีแบบสัดส่วนมากขึ้น ก็ใส่เสื้อผ้าก็ดูสวยนะ ใส่เสื้อยืดเฉยๆก็ยังสวยเลย เพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากทำหน้าอกแต่แบบยังตัดสินใจไม่ได้เลยเลือกคลินิกไหนดี ก็เอา Dreamclinicth ไว้ในดวงใจด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันเนาะว่าต้องทำต้องทำอย่างเงี้ยเอาที่เพื่อนๆสบายใจนะคะ ไปแล้ว